สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ วันนี้มัดใหม่นะใส่หูกระต่ายนะเพราะว่าวันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของหนุ่มๆนะคะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ บ้านเรายังไม่ค่อยใช้กันนะคะ ตัว Bow-tie หรือหูกระต่ายเนี่ยค่ะเป็นก็จริงๆถ้าเทียบกันมันก็อาจจะคล้ายๆกับเนคไทเนาะสมัยก่อนคนจะผูกเนคไทกัน บ้านเราตอนนี้ไม่ค่อยแต่งตัวในเต็มรูปแบบกันนักนะสมมติก็จะใส่เป็น smart casual นะคะแต่จริงๆในแง่ของการใส่หูกระต่ายเนี่ยค่ะเวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะทำให้การแต่งตัวดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะงั้นในแง่ของการที่ หนุ่มหลายคนใส่แต่เสื้อเชิ้ตธรรมดานะคะอาจจะลองเพิ่มลูกเล่นดูก็ได้สำหรับหูกระต่ายนะคะวันนี้ก็มีหลายๆเวอร์ชั่นเอามาลองเทียบให้ดูเผื่อว่าใครอยากนึกสนุกขึ้นมาวันไหนก็มาลองใส่ดูได้นะคะ อย่างเอาเวอร์ชั่นแรกเอาเป็นแบบพื้นๆก่อนก็ได้เนาะนะคะ นี่จะเป็นถ้าเกิดว่าใครที่ใส่เชิ้ตขาวก็จะเป็นแบบพวกขาวดำอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันจะเป็น หูกระต่ายจะเป็นแบบสำเร็จไม่ได้แบบผูกอะไรยุ่งยากมากนะคะก็จะเป็นลักษณะของตัวเกี่ยวนะคะ เป็นเกี่ยวแบบนี้ค่ะนะคะก็จะเป็นตัวเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวลงไปแค่นี้นะคะจะเป็น แบบนี้เองง่ายๆนะคะก็ ติดลงไปก็จะเป็นอีก feel หนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเห็นไหมคะพอเราก็ติดนี้แดงใช่ไหมคะก็จะเป็น เพราะว่าแดงมันจะสะท้อนกับผมข้างบนแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นขาวดำก็ยังได้อยู่นะคะ นะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นลายนะจริงๆก็จะบอกว่าเวลาที่เราใส่หนุ่มๆใส่แบบนี้ค่ะก็เหมือนกับผู้หญิงใส่เครื่องประดับอารมณ์เดียวกันนะคะคนก็จะไม่จำเสื้อค่ะคนก็จะมาดูที่อ๋ออะไรเงี้ยโฟกัสมันจะไปอยู่ที่นี่แล้วนี่ก็อันเราไม่ได้กี่ร้อยนะตัวนี้เราตัวของหูกระต่ายเราก็เปลี่ยนเยอะได้นะคะและอย่างหนึ่งเวลาใส่ปุ๊บจะดูเท่เพราะว่าต้องติดคอใช่ไหมคะมันก็จะดูแบบหุ่นเชิดนิดนึงนะคะคอเราหงนิดนึงนะคะ ในแง่ของตัวหูกระต่ายเองก็จะมีหลายๆทรงนี้จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ เวลาที่หนุ่มๆถ้าอยากจะซื้อนะคะก็ให้เทคนิคนิดนึงเวลาซื้อนะคะ พวกเราเห็นตรงเขาเรียกอะไรนะขมับตรงนี้นะคะ ให้เราเหมือนกับลากเส้นจากขมับลงมานะคะแล้วหูกระต่ายเนี่ยค่ะตรงปลายของหูกระต่ายก็คือตรงปลายคิ้วง่ายๆตรงปลายขมับสองด้านถ้ามันเล็กไปนะคะถ้าตัวตรงนี้เล็กนะคะ เล็กกว่าตรงขมับมันก็จะดูเล็กแล้วมันก็จะดูไม่ balance แต่ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดูใหญ่งั้นเวลาที่เราถ้าเกิดว่า หนุ่มคนไหนอยากจะลองนะคะวิธีการง่ายๆคือขมับลากลงมาตึดปึ้งปุ๊บก็จะเป็นตัวปลายของตัว หูกระต่ายหรือ Bow-tie ตัวนี้นะคะมันจะเป็นน่ารักน่ารักนะผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะก็จะเป็นพวก polka dot นะคะมีลายมีลูกเล่นจริงๆลูกเล่นมีเยอะมากสำหรับตัว ตัวหูกระต่ายนะก็อยากจะให้พวกเราได้ลองอะไรใหม่ๆนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งเป็นแบบคลาสสิกธรรมดานะคะก็น่ารักอยู่นะคะอันหนึ่ง800 900อะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นเวอร์ชันสนุกสนุกสำหรับคนที่เป็นครีเอทีฟสมมติเราใส่เชิ้ตดำนะคะแล้วก็ติดลงไปเนี่ยกดก็ติดตึ้งปุ๊บมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีก feel หนึ่ง นี่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น เขียวเหลืองนะคะก็จะแบบ ตึ้งเปลี่ยนไปนะคะก็สนุกดีนะโค้ชว่างั้นก็อยากจะให้หนุ่มๆลองมาลองเริ่มใช้ Bow-tie หรือหูกระต่ายดูบ้างนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ดูเยอะเกินไปหรอกค่ะหลายคนบอกโอ้ดูแบบนู่นนั่นเว่นเวอร์เดี๋ยวคนแซวคือบางทีเราแต่งเรียบๆเสื้อเชิ้ตตัวกางเกงตัวบางทีเรามันก็ไม่มีอะไรอะ่ะแล้วเราเองก็รู้สึกว่า เราเริ่มเบื่อฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่อยากให้หนุ่มๆได้ลองดูบ้างนะคะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแรกเดี๋ยวเจอกันเวอร์ชันต่อไปสำหรับหนุ่มค่ะ